สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Vespa Bangbon by Emperor นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมานำเสนอนะครับในส่วนของเจ้าตัว Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ เจ็ต เอ บี เอส คันนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสีส้มนะครับหรือว่าน้องชาเย็นนั่นเองนะครับ คันนี้นะครับเอ่อได้มีการตกแต่งเพิ่มนะครับในส่วนของตัวกันล้มด้านหน้านะครับ เพื่อทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ทำให้รถดู เอ่อมีความปลอดภัยในการกันล้มนะครับด้านหน้านั่นเองนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับก็จะมีในส่วนของอากันชนบังโคลนหน้านะครับทำให้รถดูเพิ่มมิติมากขึ้นไปในตัว แล้วก็ลงตัวกันทั้งตัวรถเลยนั่นเองนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับของเจ้าตัว Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนี้นะครับ ก็ได้ติดตั้งในส่วนของตัวตะแกรงหลังโครเมียมนะครับ อันนี้คือติดตั้งเพิ่มนะครับ เพื่อให้รู้ว่าเวลาเขาแต่งรถออกมาแล้วจะเป็นในลักษณะแบบไหนนั่นเองนะครับ ต้องบอกไว้เลยว่าแต่งแบบนี้ก็ทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ที่จะมาจับจองเจ้าตัว Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับ ก็สามารถบวกเพิ่มไปกับยอดจัดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับที่ Vespa Bangbon by Emperor นั่นเองนะครับ